ฟ้าจะเห็นไม่เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิดอยากทวงถามในใจของเราย่อมรู้สิ่งใดที่เราได้ทำดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อาจมีบางคนเคยถามทำดีไปเพื่ออะไร แต่ใครจะว่ายังไง ก็แล้วแต่ใจของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้ สุดท้ายก็เหมือนเป็นเงา เงาของใครของมัน จะก้าวต่อไป บนถนนสายความดี ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่ฝัน
ผมได้โชคดีได้รถมาช่วยเหลือ ขอบคุณหลวงพ่อวัด ดอนกลางครับ
สักวัน ต้องได้ดี ฟ้าจะต้องมองเห็น ผืนดินจะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน จะก้าวต่อไป บนถนนสายความดี
ครับในช่วงของ ปีพุทธศักราช 2565 ถือว่าเป็นวันดี ของ พี่น้องชาวตำบล เพชรเมืองทองนะครับโดยเฉพาะพี่อ่วม ครับซึ่งทาง ท่านพระครู ท่านเจ้าคณะ ตำบลแสวงหารักษาการเจ้าคณะอำเภอแสวงหาได้นำรถ วีลแชร์มามอบให้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ หัวหน้าพัฒนาสังคมจังหวัดอ่างทองนะครับที่ได้มาร่วมในการมอบรถวีลแชร์ให้กับ ผู้ที่ประสบปัญหานะครับท่านนายกวินัยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพานครับก็ได้มาร่วมทำพิธีมอบให้ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับก็ขอให้นำรถวีลแชร์มาใช้ประโยชน์ให้เต็มความสามารถที่เราจะต้องใช้อย่าเก็บไว้นะครับขอให้ใช้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ฟ้าจะต้องมองเห็น ผืนดินจะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้ คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน